บอกว่า คนคอน มึงจะล้มมวยเหรอ มีคนให้เงินมึงสองแสนใช่ไหม คนคอนบอกว่า ใช่ครับเสี่ยมีคนมาให้ผมสองแสน จะให้ผมล้มมวยวันนี้ ผมถามว่าคนคอน แล้วมึงจะทำยังไงต่อไป เด็กบอกผมว่า ผมรับปากเสี่ยครับ ผมชกจริงแน่นอนผมไม่มีล้มวันนี้ครับ และเขาขึ้นไปชก สุดท้ายก็ชนะขาด ชนะน็อกนะครับชนะน็อก ลงมาเสร็จ ผมก็ไม่ถามเขานะว่าใครเป็นคนจ้าง ผมไม่ได้ถามเขา ไม่ถามเขาว่าใครเป็นคนจ้างคนไปคนใครเป็นคนที่เข้ามา ติดต่อนะครับ วันนี้ หัวหน้าคณะเขา โทรมาหาผม เสี่ยครับมีคนจะจ้างคนคอนล้มผมบอกผมรู้แล้วผมคุยกับเด็กแล้ว นะครับ นะครับ ผมบอกแล้วผมคุยกับเด็กแล้ว แล้วเขาก็บอกว่าเขาให้ตังค์เด็กมาสองแสน แล้วผมก็ถามว่าผมยังไม่ถามเลยนะว่าใครเป็นคนจ้าง เขาบอกว่า คนที่จ้างคือ เซียนมวยชื่อดังคนหนึ่ง ที่เอ่ยชื่อไปแล้วทุกคนต้องรู้จัก ดังมากครับใน Facebook เนี่ยทุกคนรู้จักหมดนะครับ แต่ผมคงไม่เอ่ยชื่อเขานะ แต่ผมจะเล่าให้ฟังว่าผมรู้ทุกอย่างหมดแล้ว นะครับและไอ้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 เซียนคนเนี้ยมึงเตรียมตัวเลยมึงไลน์ต่อไป วิธีการคือ ติดต่อเด็กไป บอกว่า มึงต่อยให้แพ้หน่อย เดี๋ยวพี่ให้ตังค์ เด็กก็ถามว่าพี่ให้ตังค์เท่าไหร่ บอกว่าเดี๋ยวให้มึงสองแสนแต่เดี๋ยวมาจำให้มึงก่อนแสนหนึ่ง แล้วก็โอนเงินมาให้แสนหนึ่งตอนเช้าตอนชั่งน้ำหนักเสร็จแล้ว นะครับ ตอนเช้าตอนชั่งน้ำหนักเสร็จแล้ว นะครับ โอนโอนเงินมาให้แสนหนึ่ง นะครับ โอนเงินมาให้แสนหนึ่ง จนผมโทรไป จนผมโทรไป นะครับ เด็กก็เลยไม่ล้ม แล้วเด็กก็รับปากว่าจะชกจริง นะครับ แต่พอหลังจากที่เด็กชกจบแล้วนะครับพอเด็กไม่ล้ม มาทวงตังเด็กคืน นะครับมาทวงตังเด็กคืนว่าเงินแสนหนึ่ง